สวัสดีครับพบกันเอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมมีพระปิดตานะครับผม มาให้เพื่อนๆดูนะครับพระปิดตานะครับผมหลายสำนักเลยนะครับ ครับเรามาดูองค์แรกกันเลยนะครับ องค์แรกนี่นะครับ ครับ พระปิดตาเนื้อว่านนะครับผม น่าจะสร้างใหม่นะครับ แต่ไม่รู้ว่าไหนนะครับผมดูขยายดูด้วยกันเลยนะครับดูพร้อมกันเลยนะครับ นะครับเนื้อว่านนะครับผม จะไม่ค่อยเห็นตัวหนังสือเท่าไหร่นะครับ เนื้อว่านเก่าครับว่านร้อยแปดนะครับ สวยดูครับสวยอยู่ ครับผมไปดูองค์ต่อไปเลยนะครับ ครับองค์นี้นะครับเป็นพระปิดตาเหมือนกันครับ หลังยันสวยนะครับยัน ในจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ นี่ว่านสวยครับผม ใส่ผงเหล็กตะไบด้วยนะครับ นะครับดูแสงท้อนแสงนะครับ นะครับ ใส่มวลสารเยอะครับรุ่นนี้ไหมครับ เก่าครับเก่าอยู่นะครับองค์นี้นะครับเก่าครับ ครับผมไปดูองค์ต่อไปเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นพระปิดตาเหมือนกันครับ หลังยันนะครับหลังยันตัวนี้หลังยัน เก่าอยู่นะครับองค์นี้สวย สวยๆเลยครับองค์นี้นะครับ หลังยัน ใช้ได้ครับองค์นี้ ครับผมไปดูองค์ต่อไปเลยนะครับ ลงผงเหล็กนะครับองค์นี้ จะลงผงเหล็กด้วยนะครับ สวยอยู่นะครับสวยนี่ สะท้อนแสงด้วยนะครับ มันวาวนะครับสะท้อนแสง มีสงสัยจะมีผงผงตะไบเหล็กด้วยนะครับ ครับผมไปดูโอองค์ต่อไปเลยนะครับ ตรงนี้ปิดทองครับลงปิดทองเปลวครับทองเปลวนะครับ เดิมๆเลยนะครับ สวยครับทำพิมพ์สวย หลวงปู่ค่ำครับผม ต้นประธานพรนะครับ เก่าครับตรงนี้เก่า เนื้อว่านครับตรงนี้องค์นี้เนื้อว่านนะครับ สุดยอดครับผมตรงนี้ ครับผมถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กด subscribe กดติดตามกดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจผมทำคลิปใหม่ต่อไปนะครับขอบคุณครับ